One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิต
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดาวเทพเซียนค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับเดี๋ยวมีดาวอะไรมาฝากไปดูกันดีกว่าครับ ก่อนจะพูดงวดนี้ต้องพูดงวดที่ผ่านมาก่อนครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมา ย้อนหลังไปเลย
ค่ะ ดาวเทพเซียนนะคะ งวดที่แล้วก็คือหนึ่งธันวานะคะ อาจารย์พงศกรให้เอาไว้สี่ดวงดาวเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหกสามสี่หนึ่งค่ะ
สี่ตัวนี้เข้ากี่ตัว
รอบนี้เข้าทั้งสี่ตัวเลยค่ะ
เข้าทั้งสี่ตัวเข้ายังไงล่ะสี่ตัว
อ่า ทั้งเลิกบนและเลิกล่าง
เลิกบนออก สี่สามเลิกล่างออกหกหนึ่ง โอ้โหเข้าครบทุกประตูเลยครับท่าน ปกติเนี่ย เข้าอยู่แล้วสองตัวบ้างตัวหนึ่งบ้างนะก็ค่อนข้างจะสถิติสวยงามเลยทีเดียวนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเราพูดผ่านไปแล้วเราไปดูงวดงวดงวดเก่าวันนั้นนะอาจารย์ก้อย
งวดเก่ากว่านั้นก็ต้องเป็น สิบหก พฤศจิกาค่ะ
ครับ
อ่า ก็ดาวเทพเซียนอาจารย์พงศกรให้ไว้สี่ดวงดาวก็คือ สี่สองห้าสาม ค่ะ
เข้ากี่ตัว
เข้าสองตัวค่ะ
เข้าเลขอะไรครับ
เลขสองกับเลขสาม
ไปโดนสองหนึ่งหนึ่งสองสามไปโดนสามแปดแปดสามเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วมันเป็นดาวเด่นที่เราทิ้งกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ดีกว่ามีดาวอะไรมาฝากไปดูดีกว่าครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งครับครั้งที่เจ็ดนะครับเป็นการรวมสี่พิธีครับนะครับบอกแล้วชื่ออะไรเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งและลอยเคราะห์ในสี่พิธีนี้เราจะจัดกันแค่ปลายปีเพราะมันลอยเคราะห์ปลายปีเพื่อจะรับปีใหม่ในปีถัดไปให้ดวงเราดีขึ้นนะครับจัดกันวันที่
อาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วัดโลสุทธาวาส
แล้ว
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
นะครับท่านใดสนใจจะเข้าพิธีเนี่ยอาจารย์บอกเลยพิธีนี้เป็นพิธีปิดนะครับคำว่าพิธีปิดคืออาจารย์จัดขึ้นเฉพาะทีมงานของอาจารย์เฉพาะกลุ่มของอาจารย์นั่นเองครับเพราะว่าการดำเนินโปรเซสงานเนี่ยจะต้องเป็นไปตามรูปแบบที่อาจารย์กำหนดไว้
ค่ะ ค่ะและและทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ
นะครับ ใช่มันมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากร่วมเข้าพิธีเนี่ยอาจารย์บอกละไม่ว่าคุณจะเดินทางไปพร้อมกับเรา
อ่า ต้องบอก ค่ะ
เดินทางโดยรถตู้นะครับหรือบอกว่าจะไปเจอกันที่วัด
ค่ะ
ไปเข้าหน้างานอ่า
อืม
หรือจะฝากรายชื่อมาแทนตัวก็ได้เหมือนกันนะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ทำให้เหมือนกันเลยคุณจะอยู่ต่างประเทศส่งรายชื่อมาอาจารย์ทำเหมือนกันทำไปถึงเหมือนกัน
อื ม
เพราะอาจารย์ทำพิธีกรรมโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมนะครับการส่งชื่อมาจึงได้ผลอาจารย์บอกเลยนะครับ
ค่ะ
และยิ่งดีถ้าคุณได้มาร่วมพิธีด้วยถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับแล้วเป็นการตัดเคราะห์ภัยปีอาจารย์ก็ไปตัดเคราะห์นะตัดปัญหาตัดอุปสรรคพิธีของอาจารย์เนี่ยทำไมเข้าแล้วจึงดีฟังนะเพราะอาจารย์เอาตัวไม่ดีออกก่อนค่อยเสริมดวงเข้าไปมันถึงดี อย่างยกตัวอย่างเช่น การลงนะสาริกานิทองโอ้โหคนนั้นก็ลงนะดีจังเลยฉันก็ไปลงนะมั่งไปลงฝ่ามือพวกทำไมบางคนดีบางคนไม่ดี ไอ้
แน่นอน
ไอ้ที่ไม่ดี เพราะมันมีตัวอุปสรรคอยู่อาจารย์คือจะ ถ้ามาเข้าพิธีนี้อาจารย์ต้องเอาตัวอุปสรรคออกก่อนแล้วถึงจะเสริมตัวดีเข้าไปคุณถึงได้ปัง นี่แหละครับ เข้าใจใช่ไหมเพราะบางคนไปแล้วปังเลยเพราะเขาไม่มีตัวอุปสรรคไงอ่าอุปสรรคเนี่ยมันจะมาหลายสาเหตุนะครับจะดวงไม่ดีจะด้วยดวงชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้แหละครับมันสำคัญมากต้องเอาออกเสียก่อนนี่คือรายละเอียดประมาณแบบนี้อืม
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเด็กทำแท้งทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ลองสังเกตชีวิตเราที่ผ่านมามันวุ่นวายไหมมันมีอุปสรรคมีปัญหาเรื่องอะไรมันไม่จบไม่สิ้นตัวคนเองจะตอบได้นะคะลองมาพิธีนี้ดูนะคะกว่าจะมีพิธีนี้มาได้เนี่ยเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายมาแล้ว ทำสิ่งดีๆกรองกลั่นกรองขึ้นมาเป็นพิธีนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์พงศกรก็ร่ำเรียนมากับครูบาอาจารย์สายพระมาตั้งแต่เยาว์วัยนะคะบอกก่อนประสบการณ์มากมีตรงนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทำต้องให้คนที่เขาสามารถ เขาเรียกว่าสื่อสารกันได้สื่อสารดีกว่าถ้าเราสื่อสารเองไม่ได้หรือเราคิดว่าเรามีปัญหาเรามีความวุ่นวายอะไรต่างๆเนี่ยลองมาเข้าพิธีดูค่ะ
ครับเพราะพวกนี้มันอยู่กับเคราะห์เรื่องของเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจันทร์ถึงต้องทำพิธีปิด อันนี้บอกก่อนนะครับเพราะอาจารย์ต้องเตรียมตัวป้องกันตัวด้วยว่าคนที่เคยได้ยินนะนะที่เขาไปพิธีของวัดบางบางพิธีเอางี้ละกันนะครับยกตัวอย่างก็ได้นะครับเพราะอาจารย์ไม่ได้เอ่ยวัดไหนอย่างเช่นเอออะไรนะ สวดพันยักษ์สวดพันยักษ์อ่า มันเวลาขับออกจากคนหนึ่งไปอยู่อีกคนหนึ่งมันจะย้ายที่ จะไปตกกับคนที่ดวงตกตกกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพิธีของอาจารย์คือจะต้องป้องกันตรงนี้ มันจะต่างกับคนอื่นจึงต้องเป็นพิธีปิดนะครับไม่ใช่จัดจัดไปให้งานมันจบๆไม่ใช่นะของอาจารย์เนี่ยจัดงานต้องให้ได้ตามโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมให้มันได้ถูกคุณภาพให้มันได้ถูกของครูนะครับให้มันถูกกลับไปแล้วถึงจะได้ดีขึ้นนะครับไม่พิธีอาจารย์นี่เป็นพิธีเฉพาะไม่ใช่สุกเอาเผากินนั่นเองนะครับต้องบอกว่าใครมาเนี่ยดีมาก จึงอยากเชิญชวน
ค่ะใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะก็จะเราก็จะแบ่งนำเงินส่วนนี้ มาในรายการบุญทั้งสี่รายการเหมือนกันท่านก็จะมีส่วนร่วมในรายการบุญทั้งหมดที่เราได้เปิดบุญเอาไว้หนึ่งจะเป็นการสร้างพระปางห้ามญาติสองจะเป็นมหาสังฆทานแล้วก็พระไตรจีวรนะคะสามจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งของเล่นขนมนมเนยของเด็กๆสี่ก็จะเป็นผ้าป่าสามัคคีในสี่รายการบุญทุกๆท่านที่ร่วมฝากรายชื่อเข้ามาหรือเดินทางมาด้วยกันกับเราก็จะมีส่วนในร่วมในบุญเหล่านี้
อยู่ในนี้นะครับเพื่อจะได้ส่งสารเนี่ยเวลาเราทำตรงนี้ไอ้พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับมาต้องส่งสารว่าจุดประสงค์ว่าคุณจะอุทิศให้ใคร
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้เผากระดาษตรงนั้นไปและที่สำคัญเนี่ยกระจายยังมีส่วนที่เรียกว่าอยู่ในบุญนั้นด้วยนะครับส่วนท่านใดบอกฉันไม่แท้งนะครับ
อืม
ก็มาเข้าพิธีคุณได้อะไรคุณก็อาจจะลงชื่อไปให้กับ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
นี่ครับอ่าเพราะว่าพิธีเราอ่ะมันไม่ใช่คนแท้งอย่างเดียวมาคนไม่แท้งก็มาเยอะ
ใคร
นะครับเออ
ใครไม่แท้งก็มาได้เหมือนกัน
มาได้ครับเพราะทุกทุกปีอ่ะจะมีคนไม่แท้งมาด้วยอยู่แล้วอาจารย์นึงบอกว่าทำไมถึงมาแล้วมันดีเพราะว่ามันดีเพราะมันมีรายการบุญด้วยไงอาจารย์ก้อยนะครับคนไม่แท้งก็มามามาทำสวดเข้าพิธีสวด
ค่ะ
เสริมแล้วก็ทำบุญนะครับตัดเคราะห์อะไรพวกนี้ก็อยู่ในนี้นะครับอาอาจารย์ก็บอกเลยแล้วกันนะครับเพราะมันจะมีรายการบุญด้วยนะครับจึงอยากเชิญทุกท่านให้มาเป็นร่วมเจ้าภาพร่วมกันนะครับรายการที่หนึ่ง เจ้าภาพมหาสังฆทานผ้าไตรจีวรทั้งหมดเก้าชุดชุดละ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ครับอ่า ถ้าเกิดท่านบอกปัจจัยไม่พอ
ก็สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา
รายการที่สอง รายการที่สองทอดพระป่าสามัคคีครับอันนี้บุญใหญ่นะครับเห็นไหมอ่าเจ้าภาพท่านละ สองพันยี่สิบสี่ บาทนะครับอ่าหรือจะเป็นประธานพันหนึ่งรองประธานห้าร้อยกรรมการร้อยหนึ่งนะหรือจะรองกรรมการห้าสิบบาทแล้วก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับตามอัธยาศัยแต่เราทางวัดเราไปคุยมาแล้วก็จะมีสมนาคุณให้นะครับถ้าหนึ่งกองก็จะได้พระพุทธรูปดังนี้ครับเนี่ยอันนี้หนึ่งกองนะครับจะได้รูปพระพุทธอนันตชินหนึ่งองค์หน้าตักขนาดห้านิ้วนะครับถ้ารวมฐานลงไปมันก็จะเกินห้านิ้วครับผมอันนี้คือเฉพาะเจ้าภาพหนึ่งกองนะครับแล้วถ้าเกิน
ค่ะ
หนึ่งพัน ก็จะมีชุดพระกริ่งนะครับแล้วก็พร้อมพระชัยวัดปลุกเสกโดยเจ้าคุณเที่ยงตามรูปภาพเลยครับอืมแล้วถ้าลองประธานห้าร้อยบาทก็จะได้พระกริ่งองค์เดียวนะครับ ชุดนี้ของเจ้าคุณเที่ยงเสกเหมือนกันนะครับอดีตเจ้าวัดวัดระฆังนะครับวัตถุประสงค์พระป่าเนี่ยนะครับเรานำไปสร้างกุฏิสงฆ์ห้าชั้นนะเป็นอาคารอเนกประสงค์ นะเพราะว่าเป็นหอฉันหอสวดมนต์รวมกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าวัดยังขาดแคลนสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุที่พระต้องอยู่อาศัยกันนะครับเพราะพื้นที่วัดโล่เป็นพื้นที่เล็กครับนะครับเล็กมากครับอยู่ในอำเภอเมืองเป็นวัดดังเลยทีเดียวเรามาร่วมบุญกันตรงนี้ก็ได้บุญตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะรายการที่สาม
ค่ะสร้างพระปางห้ามญาติ
ขนาดหน้าตักยี่สิบนิ้วนะครับเจ้าภาพท่านละ
สามพันห้าร้อย บาท
ในเจ้าภาพนี่ครับอาจารย์จะผูกดวงชะตานะครับเสกสวดเสริมดวงให้ท่านเพื่อเอาไปบรรจุในใต้องค์พระนะครับ
อ่าตอนนี้จริงๆยังขาดเจ้าภาพอยู่เพียงแค่สองท่านเท่านั้นนะคะถ้าครบเจ้าภาพเมื่อไหร่อาจารย์ปิดรายการบุญแต่
ถ้าเกิดไม่สะดวกก็สามารถร่วมตามกำลังศรัทธาได้นะครับแต่ถ้าเจ้าภาพอาจารย์จะเขียนแผ่นดวงให้นะครับ รายการที่สี่
ข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
พร้อมขนมนมเนยของเล่นเด็กเจ้าภาพท่านละ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครับก็จะมาอยู่ในนี้หรือถ้าบอกตังฉันไม่พอหรือไม่สะดวกเวลานั้น
อืม
ตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับ
ค่ะ
พอข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเราก็ทำบุญเนี่ยให้กับ เขาเรียกว่าอะไรให้กับให้เป็นทาน ทานบารมีแล้ววัดยังได้เอาไปใช้ต่อนะ เนี่ยเอาไปใช้ต่อนะครับ
ค่ะ
อืมเอาไปใช้ต่อเอาไปเลี้ยงคนเวลาวัดมีงานวัดมีงานบ่อยนะครับเขาข้าวสารนี่ยังไม่ได้หุงนี่มันเก็บไว้ได้
ค่ะ
อ่านะครับมีงานเมื่อไหร่ก็เอากลับมาใช้ได้ว่าช่วงนี้เดี๋ยวต้องไปเนี่ยมันก็จะมีพวกเปิดโรงทานบ่อยอยู่ที่วัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมบุญกันนะครับมาเข้าพิธีเถอะนะครับเครียดมาทั้งปีแล้วอาจารย์ก้อยโอ้โหสารพัดปัญหาเลยปวดหัวนะครับชีวิตติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนตั้งสติดำเนินชีวิตอย่างดีแล้วทำไมมันยังมีอุปสรรคกันจัง นะครับทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะมาเข้าพิธีอาจารย์ดูนะครับอ่าถือว่าทำแล้วสบายใจนะก็ถือว่าได้ไปพักผ่อนกันด้วย ท้ายนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยใครสนใจอยากไปร่วมพิธีกับอาจารย์ทักมาที่ คิว อาร์ Code ครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันหกสิบเจ็ดนะครับจากการคำนวณดวงดาวเทพเซียนแล้วนะครับจึงมี ดาวที่ตีเป็นตัวเลขกลุ่มดาวเทพเซียนดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวศุกร์
เลขหกค่ะ
ดาวพฤหัสบดีและดาวราหูครับ
เลขห้าค่ะ เลขแปดค่ะ
สาม หก ห้า แปดเป็นกลุ่มดาวเทพเซียนครับเตรียมกระดาษปากกานะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเราจะไหว้เทพเซียนองค์ไหนกันบ้างนะครับจะได้ปังๆในช่วงนี้นะครับตั้งแต่งวดวันที่สองธันวาคมจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมครับอิทธิพลดาวจะอยู่ตรงนี้ทั้งดาว ทั้งดาวตัวเลขและดาวเทพเซียนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวที่หนึ่งคือดาวอังคารเราตีมาแล้วนะครับ
เลขสามค่ะ
อ่าเราจะไหว้อะไร
รัชกาลที่สามค่ะ
ครับแล้วอะไรนี้อีก
นักรบทั้งหมดเลยค่ะกษัตริย์ชาตินักรบทั้งหมด
ก็ประเทศไทยเราก็เกิดในชาตินักรบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็ไหว้ได้ทุกพระองค์เลยนะครับคือตั้งแต่
ใช่ค่ะ พระเจ้าตากแม่ย่าโม
ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยเอาเป็นว่า
พระจามเทวี
อืม
อ่า
อ่ะตั้งแต่พ่อขุนศรีบางเมืองพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนเลืองอังวะพ่อขุนเลือรามคำแหง พระพระรามาธิบดีที่หนึ่งก็คือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะไล่ลงมาเลยครับจนถึง อ่าเขาเรียกอะไรนะ พระนเรศวรมหาราชเลื่อยลงมาจนถึงพระเจ้าตากสินเลื่อยมาถึงรัชกาลที่หนึ่งในวงจักรีนะครับก็ทุกๆพระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่เป็นนักรบหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่านักรบนักต่อสู้เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ดวงที่สองคือตีมาแล้วเป็นดาวศุกร์เลขหกครับ
เลขหกรัชกาลที่หกค่ะ
อ่าไหว้รัชกาลที่หกไหว้อะไรได้อีก
ค่ะก็จะต้องเป็นพระคลังมหาสมบัติท้าวเวสสุวรรณพระสังกัจจายนะ
ชัยสิงเอียะ
พระศรีวลี
อ่าปางอะไรก็ได้ถ้าเป็นเทพทางฮินดูปางที่ประทานเงิน
ประทานทรัพย์นั่นเอง
นะ ก็จะมีปางที่ประทานทัพโดยตรงก็คือพิฆเนศที่ที่เป็นเหรียญนะครับต้องมีเหรียญออกมานะครับถึงเรียกว่าปางประทานทรัพย์แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างชัยสิงเอียะท่านเป็นเป็นองค์เทพที่เด่นทั้ง
เรื่องทรัพย์
เรื่องทรัพย์อยู่แล้วอย่างนี้นะครับอ่าก็ท่านก็ลองดูว่าจะมีองค์ที่มากกว่านี้อีกนะครับตรงไหนท่านก็ไปไหว้เอานะครับอืม ของจีนก็มีนะเศรษฐีองค์หนึ่งเนี่ยเอ่อชื่อคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเพิ่งเปิดกรุเจอ อะไรฉีฉีเนี่ยนะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จำผิดนะครับเอาไปหาดูเองนะครับลำดับต่อไปลำดับที่สามนะครับตีมาแล้วเป็นดาวพฤหัสบดี
เลขห้า
ไหว้ใครครับ
รัชกาลที่ห้าค่ะ
ใครนี่อีก
พระประธานทั้งหมดเลยค่ะหรือพระปางสมาธิค่ะ
อ่าปะ
พ่อปู่ฤาษี
ครูบาอาจารย์นะครับถ้าเป็นปลายของจีนของจื้อของเบ้ง อ่าพวกจื้อๆทั้งหลายนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับลำดับต่อไปลำดับที่สี่คือดาวราหูครับ
เลขแปดค่ะ
ไหว้ใครครับ
รัชกาลที่แปดค่ะ
แล้วอะไรใครอีก
พระราหูนั่นเอง
โอ้โหแล้วเป็นอะไรที่อีก
แม่นางไม้
นางตะเคียนกุมารอะไรพวกนี้อ่ากุมารเทพฤทธิ์วัดโลก็ได้อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่คงยังมีหลายวัดเลยทีเดียว
สงสัยอะมีแต่แม่นางไม้มีพ่อนางไม้ไหม
อืม ก็ไม่มีใครพูดเนาะเออนั่นน่ะสินะฮะเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรเงี้ยก็ทั้งหมดนะครับอ่ะครบทั้งสี่ดวงดาวเราก็จดชื่อขึ้นมาก่อนนะครับ
เออนะ ค่ะ
เวลาวิธีจะไหว้ต่อไปนี้คือคุณต้องจดชื่อขึ้นมาก่อนคุณจะไหว้เชิญกี่องค์ องค์หนึ่งน้ำหนึ่งแก้วนะครับอ่าเมื่อคุณจดชื่อมาได้แล้วจะกี่ชื่อก็แล้วแต่คุณเตรียมน้ำไม่เท่ากับจำนวนชื่อนะครับอ่าที่คุณจะเชิญท่านมาวิธีการไหว้ต้องทำยังไงครับอาจารย์ก้อย
ค่ะก็เตรียมผลไม้สุกพร้อมทานนะคะจะเป็นกี่ชนิดก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยเอาสุกพร้อมทานทานได้เราทานได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็น้ำ พร้อมด้วยกระดาษเงินกระดาษทองถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ตั้งนะโมสามจบค่ะ
ตั้งของบนกลางแจ้งหันหน้าทิศเหนือ
ค่ะ
นะฮะอ่าแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็เชิญท่านวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้บอกไปอยู่ตรงนี้นะครับขอเชิญท่านทั้งหลาย คุณก็บอกชื่อไป นะครับ
เรียก
ขอท่านโปรด
เชิญองค์ไหนก็เรียกองค์นั้น
ขอท่านโปรดเมตตาเสด็จมารับเครื่องสักการะที่ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วในวันนี้เมื่อท่านรับแล้วโปรดเมตตาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าก็อธิษฐานขอเอานะครับรอจนธูปหมด
ค่ะ
ครับแล้วจึงลาด้วย
เสสังมังคลายาจามิครั้ง แล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขอลาของเหล่านี้ไปทานเป็นยาเป็นโชคเป็นลาภนะคะ
ครับหลังจากนั้นค่อยไปดูตัวเลขโชคลาภหรือจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวย
ค่ะ ค่ะสำหรับท้ายนี้เราก็ต้องฝากพิธีดีๆอย่างเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งเอาไว้นะคะครั้งนี้เราจัดครั้งที่เจ็ดสำหรับใครที่ไม่เคยมาร่วมพิธีดีๆแบบนี้อยากให้ลองมาเข้าพิธีดูนะคะจะท่านจะเดินทางมาเองกับเราหรือว่าจะฝากรายชื่อก็ดีนะคะ ลองดูชีวิตเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นบางคนบอกว่าไปทำที่อื่นมาแล้วเคยทำแล้วดีไหม ต้องต้องถามตัวท่านเองลองดูนะคะลองเปิดใจกับพิธีดีๆแบบนี้เราจัดขึ้นแค่ปีละครั้งน้องๆรอท่านอยู่ค่ะ ท้ายนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ